ก็เกินไปเปล่าวะ เออ นี่แน่ไม่ลงอะดิครับ นี่ตัวคุณเพิ่มยังสวยขอเต็มกระดาน เต็มกระดานหน่อยได้ไหมอะสุดท้ายแล้วนะโอ้โหสุดท้ายใครรู้ว่ะลูกพี่นี่คูณโอ้โห160 บาท50 บาทคูณ160บาท
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เคกราบสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะนั่นก็คือต้นไม้โชคลาภนั่นเองนะวันนี้จะโชคลาภแค่ไหนนะจ๊ะจะดวงดีไหมอ่ะวันนี้พางบมา500บาทนะพี่ๆนะขอตกเลย bet เท่าไหร่ดีครับ bet 50มาหมุน auto สัก30หมุน10หมุนไปก่อนเบาๆไปก่อนนะให้มันรู้ไปกำไรหรือว่ากำหมัดนะ ไหลนอกยาวๆครับมึงโอเคมา25บาทคูณ2นี้แน่ คูณ3ไม่จ่ายดิครับ ตัวไว้มาไม่ลงครับ นี่แน่ไม่จ่ายดีครับยังไงต่อลูกพี่ดอกนี้ละครับไม่จ่ายครับ เอาหน่อยไหมลงหน่อยไหม bet ตั้ง50เลยนะมา7บาทว่าไงคูณ2มา90สวยคูณ3นี่135บาทคูณ5มาเถอะไม่ลงว่ะ เจ้าตัว10มาแถวทั้ง2แถวก็คือหวานเจี๊ยบอะแต่มันไม่ลงอะดิครับ ตัวแพงเยอะอยู่นะพี่ๆนะ ก็ถือว่ามาได้อยู่แหละมารอบนี้ขอหมุนสัก30หมุน นี่ตัวแพงลงนี้ครับ37บาทคูณ2ไม่จ่ายครับ ว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้งเข้าให้ไม่ลงดีครับดอกนี้ละครับตัว10มา นี่แหละ12บาทคูณ2อ่ะปึ้งไม่จ่ายอะดีครับ อันนี้มา50บาทได้อยู่คูณ2ว่ะไม่จ่ายดีครับโอ้โหไม่ค่อยจ่ายเลยนะพี่ๆนะ มายังไงต่อลูกพี่ฟรีเข้าหน่อยไหม เคมา25บาทว่าไง ไม่จ่ายแล้วว่ะ อันนี้เนี่ยไม่ลงครับนี้เนี่ยมาดีครับตัวแพงมา75บาทคูณ2ดอกนี้ อ่ะปึ้งเขาให้ฟรีลงหน่อยดิ free spin ลงหน่อยดีขอเถอะอันนี้แน่ไม่ลงมาว่ะ50บาทสวยคูณ2ไม่จ่ายดิครับโอ้โห อย่าบอกนะว่าฟรีเข้าอ่ะฟรีเข้าก็ดีนะ มาเถอะ3ตัวขอเถอะลงเถอะนี่ลงเลยดีครับเนี่ย3ตัวครับฟรีเข้าจะโชคลาภแค่ไหนนะฟรีเข้าอ่ะคิดดูเอาเองเลยละกันนะจ๊ะเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวได้กำไรมาต้องไปเติมเน็ตแล้วแหละนะ โอ้โหไม่ได้เติมเน็ตเลยเนี่ยมาคนนี้โอ้โหคูณ2สวยว่ะนี่ตัวคูณเพิ่มไปเลย อันนี้แน่ เอาปึ้งก็ให้คูณ2ใหม่แล้วลูกพี่มาตัวคูณจ่ายไปเลยสวย ขอเต็มกระดานเลยได้ไหมอ่ะพี่ต้นไม้โชคลาภ เอาให้สมชื่อหน่อยดิ ไม่ลงว่ะ นี่คูณ1มา อันนี้เนี่ยตัวคูณเพิ่มไปเลย นี ไม่ลงอะดิครับลูกพี่ คูณ3ได้นะ นี่ตัวคูณเพิ่มสวย ตัวคูณเพิ่มอย่างสวยอะครับมุงว่าไงต่อลูกพี่ตัวคูณเพิ่มไปอีกเลย อันนี้แน่ไม่ลงอะดิครับลูกพี่ลงหน่อยเถอะขอแหละ อันนี้แน่มาคูณ3สวย เน่ตัวคูณบวกเพิ่มไปเลยดีครับสวยว่ะ มา ถือว่าเอาเรื่องเอาจ่ายอยู่นะพี่นะตัวคูณโคตรสวยว่ะ นี่มาตัวคูณเพิ่มอีกแล้วลูกพี่ บอกเลยว่าจ่ายหนักอยู่นะลูกพี่นะตัวคูณเอาเรื่องว่ะ ตื้อปึ้งเข้าให้โอ้โหไม่ลงว่ะลูกพี่ ก็เกินไปเปล่าว่ะ นี่แน่ไม่ลงอะดิครับ นี่ตัวคูณเพิ่มอย่างสวยขอเต็มกระดาน เต็มกระดานหน่อยได้ไหมอะ สุดท้ายแล้วนะโอ้โหสุดท้ายใครรู้ว่ะ ลูกพี่นี่คูณโอ้โห160 บาท50 บาทคูณ160 บาทคิดดูเอาเองเลยโอ้โห8,000 บาทว่ะเงินรางวัลโอ้โหสุดยอดว่ะลูกพี่เน็ตไม่ค่อยดีเลยนะ แต่ได้กำไรมาเยอะแล้วนะพี่ๆนะไอเราก็ต้องขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ